ทำขนมหก
ไปแล้วลงไลน์แล้วบ๊ายบาย
ไม่ลง
แบตนุ่นจะหมดแล้ว
ปลาร้าโคตรแซ่บอ่ะ
เอามาเหมือนกัน
ปลาแซ่บจัด
พี่ลองมา
ลูกชายเย็นๆนะขอบคุณนะคะมาหมา มาเดี๋ยวเขาไลฟ์
นัวจัดอ่ะ
ฝันดีแล้ว
กินแล้วชอบเลยอ่ะ
อร่อยจริง
หนูเคยขอไปเจ็บคน ปลาร้าแบบนี้
เจ้าของพี่เจม
ขอข้าวต้มถ้วย
ร้านเดียวกัน
พี่เพลง พรุ่งนี้เจอกันหรือเปล่า อุ้ยพี่เพลงมีไส้หัวใจสีส้มด้วย สีส้มมาก่อนสีเขียวด้วยแสดงว่ารักผมมากกว่าไอเติ้ล
ขอข้าวต้มถ้วย
แล้วพี่เจมอ่ะ
แสดงว่ารักผมมากกว่าไอเติ้ล เจอจ้าโอเคครับพี่เพลง
ปูอัด
พี่เพลงไผ่
ยอมพี่เจมกินปลาร้าก่อน
กำไรคนนอนดึก ฟังดูนู่นด้วยจ้าไม่เป็นต้องห่วงกินเยอะ
ตั้งหมดเยอะ
กินอิ่มนอนหลับ
เขาก็ไปสอบ
โนพอมแพม พอมแพม โนพอมแพมโนพอมแพมโนพอมแพม
ถ้าเป็นภาษาไทยอ่ะ
ไม่มีปัญหา
เราลองไม่มีปัญหาแบบ
เราไม่ได้
นู้ติดแบบนี้เหรอ
เออใช่ ตั้งแต่ชลบุรีแล้ว
จริงปะ
ก็น้องป๊อปเอามาให้เนี่ย นี่
ห้อยไงแล้วพี่เชนก็ห้อยก็ห้อยลงมา
นี่
อุ้ย ขอบคุณนะ
เป็นแฟนคลับด้วย
ขอบคุณที่
ไอเชมันจิ้น
รักเรา ขอบคุณที่รักเรา
เชมมันจิ้นอ่ะ
แชม
นี่
จิ้นเหรอ
แต่รถผม ไม่ได้หรอกมันใหญ่ดีด้วย
เลยบอย
จริงเหรอ
เอ้า อันนี้มันได้ไงอ่ะ
ก็นุ่นสั่งข้าวต้ม
อ๋อ
พี่กินข้าวต้มผสมข้าวแป๊บนึง
หายบ่อยครับกุญแจรถอะผมพูดเลย วางตรงนี้ทีตรงนั้นที
ไปไทยดีๆนะ
เฮ้ยใครเชิญเข้ามาเนี่ยนุ่น
นุ่นไม่ได้ อุ้ย หนูอะ
ก็จะท้าพีเคเปล่า เนี่ย
ไม่
อ่ะนุ่นเข้าไปดิ
ไม่
เฮ้ยร้อง
ไม่เอาไม่เอาไม่นุ่นไม่ชอบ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 อะไรแบบนี้นุ่นไม่ชอบ ไม่ใช่คนรู้จักนุ่นไม่ทำ
อะไรนะ แบบว่างงอ่ะ คนส่งเยอะอ่ะ
อ้วนกินเกิน เดินก็ได้ตั้ง
จินจัด จิ้นจิ้น ไม่ใช่เขาจิ้นหนูนุ่น
ส่งของขวัญด้วย
ส่งหัวใจด้วยส่งขวัญด้วยอ่ะ
ส่งของขวัญส่งของขวัญ
รู้ส่งกันนะ
นี่ส่งของขวัญ
เฮ้ยคนติดตามเยอะอยู่นี่ 5,000นะ
ปวดพี่ตูน
ตอนแรกมีอะไร
ไม่มีเลย
เชนนั่งเขินบิดแล้วมั้งยิ้ม
ผู้หญิงควงนะฉันจะเล่มนะ
ตอนนี้เรากินข้าวกัน หิวท้องร้องท้องจอกแล้ว
โอ้ยยังตก
โอเคลงไลน์เลย
โอเค
ข้าวจะมาละเดี๋ยวกินนะถนัด
บายบาย เจอกันทุกคนนะคะขอบคุณทุกคนนะครับโอเคไหม
ขอบคุณมาๆนะครับที่เลี้ยงมือนี้นะครับ บ๊ายบายนะฝันดีนะครับทุกคน